วันนี้เราจะมา พาดูวิธีการทำเรื่องจำนวนขาสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่ หลายๆคนที่ได้ผ่านการสอบข้าราชการสอบกพ.นะคะ หรือว่าสอบครูผู้ช่วยเนาะ ก็จะได้เห็นกัน ผ่านหูผ่านตามาแล้วบ้างนะคะ สำหรับ เรื่องจำนวนขาสัตว์นะคะ ขอทบทวนสิ่งที่ จำเป็นจะต้องรู้นะ ก่อนที่จะทำเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมีประมาณ2หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกนะ ที่จะทวนก็คือเรื่องของคำว่าเท่านะคะ จะเป็นคำที่มักจะเจอเสมอเลยในเรื่องนี้ จำนวนแมวเป็น4เท่าของจำนวนหมาจำนวนสุนัขเป็น6เท่าของจำนวนไก่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเท่านะ ทุกคนให้รู้เลยว่า ถ้าบอกว่า4เท่า ของ อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็หมายถึง4คูณอยู่กับ จำนวนนั้นๆ อย่างเช่น4เท่า ของ จำนวนแมว นะคะ ก็จะเขียนว่า4คูณ จำนวนแมว แบบนี้ เนาะเพราะฉะนั้นคำว่าเท่านะคะก็หมายถึงการคูณ ทีนี้ อันที่สองที่จะทวนกัน คำที่จะเจอก็คือคำว่ามากกว่าอยู่ กับคำว่าน้อยกว่าอยู่ สองคำนี้นะคะมักจะเจอบ่อยๆอย่างเช่น แมว มากกว่านก อยู่4ตัว หรือ สุนัข น้อยกว่า ไก่ อยู่5ตัว ทำไมถึงพูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่า เรื่องนี้นะคะ เรื่องหัวข้อนี้มันจะเป็น ประโยค ที่เราจะเรียกว่าประโยคทองซึ่งประโยคทองเนี่ยเราจะสามารถเอามาเชื่อมโยงได้ว่า ถ้าเรากำหนดแมวเป็น x แล้วนกจะเป็นเท่าไหร่มันจะสามารถเชื่อมโยงกันได้ นะคะหรือว่าสุนัขเรากำหนดเป็น x เราจะสามารถเชื่อมโยงหาได้ว่าไก่เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบไหนที่ยังติดตัวแปร x อยู่ นะคะ ทีนี้ แล้ววิธีการคิดคือยังไง คำว่ามากกว่า อยู่ กับน้อยกว่าอยู่ สองคำเนี้ย ขอถามทุกคนหน่อยนะคะ เวลาที่เราจะรู้ว่าอะไรมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ หรือว่าอะไรน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่เนี่ย เราจะต้องเอาตัวอะไรลบตัวอะไร เราจะนำตัวมากกว่าลบตัวน้อยกว่า ถึงจะได้รู้ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ หรือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ เช่น ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ความสูงของฉัน เนี่ยนะคะ สูงอยู่ 170 เซนติเมตร แล้วความสูงของเธอเนี่ย สูงอยู่ 180 เซนติเมตร แสดงว่าเธอเนี่ย เธอนะคะ มากกว่า ฉัน 10 เซนติเมตร หรือว่าฉันเนี่ย น้อยกว่าเธอ 10 เซนติเมตร ถูกไหมคะ แค่สลับคำเท่านั้น แต่ว่าการได้มาซึ่งตัวเลข 10 ตัวเนี้ย การได้มาซึ่งตัวเลข 10 ตัวเนี้ยนะคะ เราจะนำ 180 ลบ 170 เสมอ ซึ่งหมายความว่าเราจะเอาตัวที่มากกว่า ลบด้วยตัวที่น้อยกว่าเสมอนะคะ ตัวที่มากกว่าลบด้วยตัวที่น้อยกว่าเสมอ ดังนั้นแล้ว ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ แนะนำเลยว่าเขาบอกประโยคว่าแมวมากกว่านกอยู่ สุนัขน้อยกว่าไก่อยู่ ให้เราหาก่อนว่าระหว่างสองสิ่งนี้ สิ่งไหนเป็นตัวที่มากกว่า อย่างประโยคแรกบอกว่าแมวมากกว่านก แสดงว่าเป็นแมวที่มากกว่า ทุกคนวงไว้เลยนะคะ ถ้าเจอข้อสอบ ต่อไปสุนัขน้อยกว่าไก่ แสดงว่าไก่เป็นตัวที่มากกว่า วงตัวที่มากกว่าไว้นะคะ อันนี้คือความรู้พื้นฐาน ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อสอบในเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง ข้อสอบในเรื่องนี้เตรียมมาอยู่2ข้อนะคะ จะบอกเทคนิคเวลาเราทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องขาสัตว์นะคะ ให้เราอ่านก่อนว่าโจทย์เขามีว่าอะไรบ้าง มีสัตว์อยู่กี่ชนิดนะคะ สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีจำนวนนกเป็น4เท่าของจำนวนเสือ เมื่อนับขาสัตว์พบว่าขานกมากกว่าขาเสือ 12 ขา สวนสัตว์แห่งนี้มีเสือและนกอย่างละกี่ตัว พอเราเจอโจทย์ปุ๊บ ตีตารางเลยค่ะ มีสัตว์อยู่2ตัวเนาะ ก็คือเสือกับนกนะคะ เสือกับนก ทีนี้ตีอีก2บรรทัด ให้ขึ้นด้วยคำว่าตัวกับขาเนาะ เพราะว่าถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ย มันจะพูดถึงตัวกับขาไว้นะคะ ทีนี้เรามาไล่ดูทีละอันเนาะ สวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีจำนวนนกเป็น4เท่าของจำนวนเสือ แนะนำเนาะ ถ้าเจอคำว่า อะไรเนี่ย เป็นกี่เท่าของอะไรเนี่ย เรามักจะนิยมเอาตัวที่อยู่คำว่าหลังของเนี่ย ก็คือของเสือเนาะ ของจำนวนเสือเนี่ย เรามักจะนิยมให้มันเป็น x นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการหาจำนวนนก เนาะ เดี๋ยวดูนะคะ ถ้าเราให้จำนวนเสือ เพราะฉะนั้นตัวเสือเนี่ยมี x ตัว จำนวนนกเป็น4เท่า นกเป็น4เท่า เราก็ต้องเขียน4คูณกับ x ถูกไหมคะ เพราะว่า4เท่าคือ4คูณเนาะ เห็นไหมว่ามันแทนกลายเป็นนกง่าย ถ้าเราแทนเสือคือ x เนาะ นกจะเป็น4เท่าทันที ต่อไปเมื่อนับขา พบว่าขานกมากกว่าขาเสือ12ขา ขานกมากกว่าขาเสือ12ขา ถ้าขอถามหน่อยนะคะ ถ้าเรา จะหาจำนวนขาเนี่ย จะหาจำนวนขา เราจะเอา จำนวนตัวทั้งหมดคูณด้วยจำนวนขาแต่ละตัวถูกไหมคะ อย่างเช่น นก10ตัวเนี่ย ก็จะมีขาก็คือเอา2ขาคูณ10ตัว ทั้งหมดก็เลยจะมีอยู่20ขา อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะทำนก จำนวนตัวนกเนี่ยให้เป็นจำนวนขา เราก็เอา2คูณด้วย 4x อีกทีหนึ่ง จะเป็นจำนวนขาทั้งหมดของนกนะคะ ซึ่งขาของนกมากกว่าขาเสือ12ขา ตรงประโยคนี้แหละค่ะ ตรงเนี้ย นะคะ ขานกมากกว่าขาเสือ12ขาเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยที่จะทำมาเป็นสมการได้นะคะ ทีนี้เราไปเติมในช่องอันนี้ให้หมดก่อน ช่องตารางให้หมดนะคะ ถ้าเสือมี x ตัว ขาของเสือก็ต้องมี 4x นะคะ แล้วประโยคที่บอกว่าขานก มากกว่า ขาเสือ12ขา เห็นไหมคะว่าเราเจอคำว่ามากกว่าละ มากกว่าอยู่12ขามากกว่าอยู่12ขา ซึ่ง ได้บอกไปแล้วว่าการที่เราจะรู้ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่หรือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่เนี่ย เราจะต้องเอาตัวที่มากลบตัวที่น้อยกว่า ตัวที่มากลบตัวที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจากประโยคตัวเนี้ย เราก็ดูเลยขานกมากกว่าขาเสือ เอาแสดงว่าขานกมากกว่า วงไว้เลยค่ะ ดังนั้น เราจะตั้งสมการคือขานกลบขาเสือนะคะ เท่ากับ12 ทีนี้เราเอาที่เราหาในตารางมาตอบเนาะ ขานกกับขาเสือนะคะ ขานกเป็น2คูณ 4x 2คูณ 4x ลบด้วยขาเสือคือ 4x เท่ากับ 12 ตอนนี้เราได้สมการออกมาแล้วนะคะ สมการคือมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาจะเป็นจำนวนเนาะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปตัวแปรก็ได้นะคะ ทีนี้2คูณ 4x ได้ 8x ลบ 4x เท่ากับ 12 8x ลบ 4x ได้ 4x เท่ากับ 12 x ก็จะเท่ากับ 12 หาร 4 อันนี้ขอทำละเอียดนะคะ 12 หาร 4 ได้ 3 ครั้ง ทีนี้เรามาดูว่า x ของเราคือจำนวนเสือ เพราะฉะนั้นจำนวนเสือคือมี 3 ตัว จำนวนนกก็คือ 4 คูณ 3 เป็น 12 ตัวนะคะทีนี้ไปดูโจทย์ว่าโจทย์ถามอะไร สวนสัตว์แห่งนี้มีเสือและนกอย่างละกี่ตัว เอาพอดีเลยนะคะ เราก็ตอบเลยว่า เสือ 3 ตัวนะคะ แล้วก็นก 12 ตัว จบแล้วนะคะ จบแล้วเพราะฉะนั้นทวนอีกรอบนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเจอโจทย์เรื่องนี้ให้ตีตารางจำนวนหัวข้อข้างบนเนี่ยจะเท่ากับจำนวนสัตว์ที่มีอยู่ แล้วก็ถ้ามันพูดถึงตัวกับขาก็เขียนลงมานะคะ แล้วก็ลองแทนค่าเข้าไปทุกช่องที่มีอยู่เนาะ หาตัวออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วจำนวนขาก็คูณตามขาที่แต่ละตัวมี ทำให้ครบแล้วก็ลองกลับไปดูโจทย์อีกรอบนึงว่าประโยคไหนมันจะเป็นประโยคสมการ ซึ่งข้อเนี้ย อันนี้คือประโยคสมการนะคะ ต่อไปข้อต่อไป เดี๋ยวขอขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะ โอเค สุนัขเป็ดและงู ถ้านับหัวรวมกันได้10หัว และปรากฏว่าหัวเป็ดรวมกับหัวงูจะเป็น4เท่าของหัวสุนัข แต่ถ้านับขาจะปรากฏว่าเท่ากันพอดี อยากทราบว่างูมีกี่ตัวนะคะ ซึ่งข้อนี้ต่างจากข้อเมื่อกี้ตรงที่ว่า ข้อเมื่อกี้นะคะ มันไม่มีช้อยให้ แต่ข้อนี้มีช้อยให้ วันนี้จะมาลองพาทำแบบทั้งสองแบบ คือเมื่อกี้เป็นกรณีที่เราทำแบบตรงๆ ก็คือว่าแทนเป็นตัวแปรเป็นสมการ ทีเนี้ยเราลองทำแบบคนที่ไม่ถนัดสมการ ไม่ถนัดแก้สมการหรือสร้างสมการเนี่ย สามารถเอาในช้อยมาตอบได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ เห็นโจทย์ปุ๊บตีตาราง แล้วมันพูดถึง3ตัวเนาะ สุนัข เป็ด และงูนะคะ ก็เอามาเขียน แล้วพูดถึงอะไรอะ หัวเนาะ หัวก็คือตัวนั่นแหละนะคะ เนาะ ก็หัวก็คือตัวนั่นแหละ แล้วก็พูดถึงขาไหม พูดถึงขานะคะ ก็เอาขามาเขียน สุนัขเป็ดและงูนับหัวรวมกันได้10หัว เราอาจจะเขียนสัญลักษณ์เพิ่มก็ได้ว่า อันนี้คือ เขียนอันนี้ดีกว่า ตรงนี้นะคะ รวมแล้วเป็น10หัวพอดี แสดงว่าสุนัขเป็ดและงูเนี่ยมีอยู่10ตัวเนาะ มีอยู่10ตัว ทีนี้ปรากฏว่าหัวเป็ดรวมกับหัวงูเป็น4เท่าของหัวสุนัข เป็ดบวกงู เอามาบวกกัน เป็ดบวกงูเนี่ยจะเท่ากับ4เท่าของสุนัข เพราะฉะนั้นเคยบอกแล้วว่า ถ้าเราเจอประโยคที่บอก4เท่าของอะไร หรือว่ากี่เท่าของอะไรเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างหลังคำว่าของอะ เรามักจะแทนเป็นตัว x เนาะ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเป็ดรวมกับงูเนี่ยจะเป็น4เท่าของสุนัข เพราะฉะนั้นจากประโยคเนี่ย เป็ดนะคะ บวกงูเท่ากับ4เท่าของสุนัขก็คือสุนัขมี x เนาะ ทีนี้คือเราเขียนไว้นะคะ หรือว่าไหนๆก็ทำแบบไม่มีตัวแปรแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขอลบตัวแปรออกนะคะ ไหนๆก็ทำแบบไม่มีตัวแปรนะ เราพยายามเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาให้หมดนะคะ เหมือนเป็นการทวนตัวเองเนาะ คนที่ทำสมการไม่เก่งหรือว่าแก้โจทย์ปัญหาไม่เก่งก็เพราะว่าเราไม่ค่อยจดอีกรอบนึง หรือว่าไม่ได้ทวนคำสั่งในโจทย์อีกรอบนึง ทางที่ดีเนาะเวลาทำโจทย์นะคะ ให้เขียนข้อความสำคัญอีกรอบนึงเลยนะคะ เป็ดบวกงูเป็น4เท่าของสุนัข อันนี้คือทำแบบคนที่แก้สมการไม่เป็นเลยเนาะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเร็วก็ได้นะ แล้วก็เป็นวิธีที่อาจจะดีและถูกต้องด้วยนะคะ แต่ถ้านับขาจะปรากฏว่าเท่ากันพอดี แสดงว่าอะไร ขาของเป็ด บวกกับงูเนี่ย จะเท่ากับขาของสุนัขหรือเปล่าจากประโยคนี้นะคะ เพราะว่ามันพ่วงมาจากตอนแรกอย่างเงี้ย พ่วงมาจากคำว่าเป็ดรวมกับหัวงู เป็นสีเท่าหัวสุนัข แต่ถ้านับขารวมกัน อ่ะแสดงว่ามันก็ต้องยึดคำนี้ไปก่อน ก็คือ แต่ถ้าขาเป็ดรวมกับขางูก็จะเท่ากันกับขาสุนัขพอดีนี่เนาะ เอาแบบนี้ละกันนะคะ ทีนี้ดูจากช้อยแล้ว ตัวเลขมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มันก็เอามาแทนน่าจะได้อยู่นะ ทีนี้ลองมาแทนดูนะคะ ขอลบพวกนี้ก่อน เอามาแทนดูนะคะ เริ่มจากอะไรก่อนดี อยากถามว่างูมีกี่ตัว อยากถามว่างูมีกี่ตัว อ่ะ เริ่มจากกอไก่เลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากกอไก่ งูมีกี่ตัว ถ้างูมี6ตัวเนาะ ถ้างูมี6ตัว จากประโยคนี้รวมกันเป็น10แสดงว่าสุนัขกับเป็ดจะเหลืออยู่4เราก็เขียนนี้เลย สุนัขกับเป็ดเหลืออยู่4นะคะ ต่อไปคือ เป็ดบวกงู เป็ดบวกงูเป็น4เท่าของสุนัข ขาเป็ดบวกงูเท่ากับขาสุนัข อ่ะ เราไปหาขาก่อน ขางูไม่มี เป็น0นะคะ ทีนี้ถ้าเอาสุนัขเป็นลองแทนดูเนาะ สุนัขเป็น2เป็ดเป็น2แล้วกัน สุนัขเป็น2เป็ดเป็น2ตรงรวมกันเป็น10อ่ะถูกต้องนะคะ รวมกันเป็น10ถูกต้องทีนี้มาดูว่า เป็ดบวกงูเป็น4เท่าของสุนัขไหม เป็ดบวกงูได้8 8เป็น4เท่าของสุนัขซึ่งจริงนะคะ อ่ะตรงนี้จริง ต่อไปมาดูเงื่อนไขที่2ขาเป็ดกับขางู ขาเป็ด2 2 4ขาสุนัข4 2 8จริงหรือเปล่าขาเป็ดบวกขางูเท่ากับขาสุนัขไม่จริงนะคะ เพราะว่า4ไม่เท่ากับ8เนาะแสดงว่าไอ้ช้อยนี้ใช้ไม่ได้ ช้อยนี้ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะ เดาว่า4แล้วกัน ขอเดาว่า4ซึ่งไม่มีเหตุผลนะ ถ้าเราไปเจอข้อสอบจริงๆนะคะ ก็คือลองแทนทุกข้อแบบนี้แหละนะ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าก็เป็นวิธีเดียวที่ถ้าเราไม่ถนัดเราก็ควรทำแบบนี้นะคะ ถ้างูมี4ตัว ขางูมี0เหมือนเดิมนะ เอา สุนัขกับเป็ดก็จะเหลือ 6 ใช่ไหมคะ เหลือ 6 อันนี้เป็น 2 ได้ไหม อันนี้เป็น 4 เพราะฉะนั้น 4 บวก 4 เป็น 8 8 เป็น 2 เท่าของสุนัขก็ตรงนะคะ ไม่ใช่ เป็ดเป็น 4 เท่าของสุนัขตรงนะ ทีนี้ขาบ้าง 2 4 2 8 4 2 2 4 8เจอแล้วนะคะ ขาเป็ดบวกงู เนี่ย เอาเนี้ยมาบวกกันนะคะ บวกกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับขาสุนัข ซึ่งตรงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เจอคำตอบแล้วก็คือ เว้ย วงผิด ตอบว่างูมีอยู่ 4 ตัวนะคะ เห็นไหม อันนี้คือการลองแทนค่านะคะ ซึ่งถ้าตัวเลขมันไม่ได้ใหญ่มากเงี้ยเนาะ เราก็อาจจะแทนค่าก็ได้ เพราะว่าช้อยมันก็มีแค่ 4 ถ้าเรามีเวลามากพอเราก็ตอบมันได้ ก็ทำวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะสำหรับคุณครูนะคะ คิดว่ามันก็เป็นวิธีที่ดี ถ้าเราไม่ถนัดเนาะ จะได้ไม่เกิดอาการแบบว่าท้อ ฉันท้อจังเลย ไม่อยากทำสมการแบบเนี้ยนะคะ ฉันก็ทำวิธีตามวิธีของฉันได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือ ถ้าเราจะโจทย์แบบเนี้ย พยายามตีตารางเนาะ ตีตารางดูนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการพิจารณาหรือว่าลองแทนค่า แล้วทีนี้แนะนำอีกทีนึง เวลาเราอยู่ในห้องสอบ ถ้าสามารถเอาดินสอเข้าไปได้เนาะ แล้วก็มีปากกา ให้ตีตารางไปด้วยเส้นของปากกา แล้วก็เส้นที่เราลองแทนค่าพวกเนี้ยนะคะ ให้เป็นดินสอ เพราะว่าเผื่อเวลาที่เราแบบคิดแล้วมันผิดเงี้ย เราก็ลบแล้วก็ทำใหม่ แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตีตารางเพิ่มเนาะ อันนี้เป็นทริคหนึ่งนะคะ ที่บอกกันไว้สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราก็พาทำเรื่องจำนวนขาสัตว์ แล้วก็พาดูโจทย์ แล้วก็วิธีการทำโจทย์ทั้งสองแบบเนาะ ทั้งแบบตรงคือแทนสมการเลย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบอ้อม ซึ่งก็เป็นวิธีที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ